สำหรับลูกค้าที่เล่นก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นงาน พี่เกาหลีงาน วาย ซี ของเรา โอเค
ขออนุญาตครับ
ซิกซิลีดิโฟเล ตาเกือบบอดนะจ๊ะลูกค้า ตาเกือบบอดเลยแอดมินวางงานอีกแล้ว สำหรับลูกที่สี่ <coughs> ลูกสุดท้ายช่วงเช้าเราวันนี้ก็จะเป็น งานอะไรดี แอดมินขอเช็ครหัสสักครู่นะฝากแอดมินหลังบ้านปักหมุดให้หน่อยหันจอกลับมาให้หน่อยเร็ว
ทำบุญเรียบร้อยแล้ว
เป็นเอ่อ <coughs> แจ็คเก็ตบวก blazer แฟชั่นหญิงลูกค้า ใครรองาน blazer อยู่บอกแล้วบอกบอกเลยวันนี้ เอามาเปิดให้แล้วมารีบจับรีบจองกันเลย แอดมินขออนุญาต เสยได้ไหมผมมันบังตา เนาะ โอเค เรามาไปรหัสกันเลยรหัส วาย ซี สามห้าหนึ่ง แจ็คเก็ตบวก blazer แฟชั่นหญิงนะลูกค้านะน้ำหนักแปดสิบกิโล เช่นเคยป้าย วาย ซี ของเราแปดสิบโลเก้าสิบโลหนึ่งร้อยกิโลมีปนมีค้างไป น้ำหนักแปดสิบกิโลตอนนี้จากราคาเต็ม ราคาเต็มเขาอยู่ที่เท่าไหร่ราคาเต็มเขาอยู่ที่ ห้าพัน หรือเปล่าไม่แน่ใจตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย พี่ จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย เอฟลูกรีด้วยสามารถโอน ชำระภายในไลฟ์ได้มีส่วนลดห้าร้อยบาทเท่ากับกระสอบนี้พี่จะได้ไป สี่พัน เท่านั้น เพียงกระสอบละ สี่พัน นะพี่ จำนวนตัวก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบตัวประมาณนั้น
ตำหนิมีเล็กน้อยกระดุมหลุดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ <coughs> และที่แจ้งไว้ตลอดว่าตำหนิเสียซักซ่อม หนึ่งถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกกระสอบนะพี่นะกระสอบนี้ ด้วยความที่เขาเป็นงาน blazer งานสูทนะพี่ <coughs> อาจจะมีแบบกระดุมแตกอะไรเงี้ย แต่ก็จะมีแบบอะไรให้มามาให้เปลี่ยนเหมือนกันนะ
ตัวนี้ป้ายห้อยเลย
ใช่เป็นงานป้ายห้อยก็มีงานแบรนด์ก็มี ผ้าทวิตลินินคอตตอนมีให้ลุ้นมีปนมีคล้ากันไปหมดเลยพี่ นี่ ซับในสวยๆแบบนี้งานผ้าทวิต ด้วยความที่เขาเป็นงานสูทอะพี่ <coughs> ทำราคาได้นะพี่นะ แล้วบอกเลยว่าตามตลาดอะ <coughs> ด้วยความที่เขาเป็น blazer blazer ราคาเขาไม่แรง ราคาไม่แรงพี่ คนจับต้องกันได้สินค้าขายดีมากบอกเลยถ้างาน blazer อะ
เฮ้ยมีซับในนี้ด้วย
งาน blazer ก็คือจะเป็นสูทตัวเดียวใช่ไหมจะไม่ใช่เป็นชุดนะลูกค้านะ
นี่เขาเรียกอะไรนะพี่
เดี๋ยวอธิบายงาน blazer ให้ฟัง blazer คือจะมีแค่ชุด
อะไรเหรอ
จะเป็นสูททรงแบบบางๆหน่อย match กับได้ match กับได้หลายสไตล์เลยพวก กางเกงลำลองพวกยีนพวกอะไรเงี้ยลูกค้า มันเป็นสูทเดี่ยวสูทตัวเดียวที่มันไม่มีกางเกงอ่ะไม่ไม่ได้เป็นชุดเขาเรียก blazer สูท blazer เนาะ โอเคงานก็จะออกเป็นประมาณนี้หลักๆก็คือจะเป็นสี สีกรมออกเยอะมากถ้างานสูทสีกรมออกเยอะเลย สีกรมสีดำ นี่ <coughs> แล้วก็มีงานสีอ่อนๆแบบนี้เป็นงานสีฟ้า ฟ้าขาว เนี่ยโอ้โห ว่าแหละเราจะหากล้องที่แบบ มีพิกเซลเท่าสายตาคนอะ เพราะว่ามองในกล้องอะลูกค้างานสีเขา fade มาก งานไหนที่น้องแอดมินรู้สึกว่ามันเป็นงานสีดำเข้มสีสวยอย่างเงี้ย ในกล้องสี fade หมดเลย ในกล้องสีแบบสีค่อนข้าง fade อะอ่อนๆหน่อยอะ นี่ แล้วเป็นงานลายๆแบบนี้ลูกค้า blazer จะเป็นงานบางนะพี่เพราะฉะนั้นจำนวนตัวเขาเยอะ เยอะกว่างานสูทที่น้องแอดมินเปิดไปก่อนหน้านี้อยู่แล้วแน่นอน blazer ส่วนมากจะเป็นอธิบายง่ายๆ blazer กับสูทลำลองคล้ายๆกัน ออกคล้ายๆกันเลยพี่อุ้ยสีขาวแบบนี้ โชว์คู่กันเลยโชว์คู่กันเลย ดำกับขาว คู่กันแบบนี้ นี่ ผ้าทวิตผ้าลินินผ้าคอตตอนมีปนบีค้ากันไปพี่ นี่นี่เลย ส่วนแบรนด์ ใครเจอแบรนด์ก็สามารถโชว์ได้นะจ๊ะ
ได้จ้ะ
อันนี้น้องเดาเลยนะว่าถ้างานเกาหลีอ่ะเขาอาจจะมีแบรนด์ให้ลุ้นเหมือนกัน
เก็บกระสอบเดี๋ยวของมาไอ้ ขนส่งมาแล้ว
โอเค
แล้วก็ลาก
นี่ครับ
มีป้ายห้อยเลย
งานสูทใส่เนื่องในโอกาสไหนได้บ้าง ได้หลายโอกาสเลย บอกเลยว่าได้หลายโอกาส ไหว้พระแต่งงานทำบุญ ดูหนังพูดถึงก็ใส่ได้หมดนะ แต่งเป็นแฟชั่นก็ได้ลูกค้าไปเดินห้างดูหนังอะไรเงี้ย ใครที่รู้สึกว่าเดิน หลังแอนหลังค่อมอย่างเงี้ยลูกค้าคนใส่สูทอะส่วนมากเนี่ยเขาจะมีฟองน้ำตรงนี้ลูกค้าเห็นไหม ไม่ทำให้ทรงไหล่เราอะดูกว้างขึ้น เพิ่มความมั่นใจให้เราได้เหมือนกันเวลาเราเดินออกไปข้างนอก บอกเลยว่าด้วยความที่เขาเป็นงานลำลองอะลูกค้างาน blazer เป็นงานสูทตัวเดียวคู่กับกางเกงตัวไหนก็ได้งานลำลองมันขายดี ขายดีนะลูกค้านะ ลงตลาดขายก็ทำได้ ด้วยความที่เขาเป็นผ้าบางอ่ะราคามันไม่แรงราคาจับต้องได้คนเลยยังไงก็ซื้ออ่ะ <coughs> นี่ เห็นเขาปล่อย ซี เอฟ กันในแอป TikTok นะลูกค้า ตัวละห้าสิบตัวสองร้อยห้าสิบก็มีราคานะถ้างานแบบเนี้ย นี่ งานสูทลูกค้าสูท blazer นะ กระสอบรีวิวยังว่างใครอยากรับกระสอบรีวิวพิมพ์สามห้าหนึ่งเข้ามาได้เลย ใช่ไหมจ๊ะ ใครอยากรับลูกรีวิวพิมพ์สามห้าหนึ่งเข้ามาได้เลย สามห้าหนึ่งนะพี่นะใครอยากรับลูกรีวิวลูกรีวิวยังว่างมีส่วนลดให้ห้าร้อยบาท อ่ะเรามาปล่อยรหัสกันอีกรอบหนึ่งรหัส วาย ซี สามห้าหนึ่งเป็นแจ็คเก็ตบวก blazer แฟชั่นหญิง แจ็คเก็ตบวก blazer แฟชั่นหญิงน้ำหนักแปดสิบกิโล ราคาตอนนี้จัดโปรอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นพี่ สี่พันห้าร้อย บาท แถม ใช้คำว่าแถมลูกรีวิวอ่ะลูกค้า มีส่วนลดให้สามร้อยถ้าเกิดพี่ F หลังไลฟ์นะแต่ถ้าเกิดพี่สามารถโอนชำระก่อนน้องลงไลฟ์สดได้มีส่วนลดให้ห้าร้อยบาทเท่ากับกระสอบเนี่ยพี่จะได้ไป สี่พัน เท่านั้น
ซาร่าเอา
ซาร่าออกเห็นไหมพี่ เห็นไหมนี่ความที่เขาเป็นงานเกาหลีอ่ะ น้องเน้นน้ำเน้นน้ำเน้นย้ำอยู่แล้วโอ้โหน้ำหมดอีกแล้วน้องฟ้า
เอาเพิ่มใช่ไหม
วิ นั่งทับโทรศัพท์ตัวเองเต็มตูดเลย ด้วยความที่เขาเป็นแบบ เป็นงานสูทอะ สูทลำลองมีใครไม่ชอบใส่มั่งทางการใช่ไหม ยังไงก็ทำราคาได้ งานแบบสัมมนา สักครู่นะ แอดมินหารได้นี่ให้ หารจำนวนตัว จำนวนตัวเขาจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันแปดสิบดีกว่า สี่พัน ห้า
เอาตรงนี้นะ
โอเคครับ สูทตัวละยี่สิบสองบาทลูกค้า สูท blazer ตัวยี่สิบสองบาทมีที่ไหน ไม่มีนะลูกค้านะมีที่นี่ที่เดียว sabuyorder แจ็คเก็ตบวกสูท blazer ตัวยี่สิบสองบาทพี่ แล้วอย่างที่น้องพูดไปเมื่อกี้ว่าตัวหนึ่งที่เขาขายในแอป TikTok เขาขายซีปล่อย ซี เอฟ กันอยู่ตัวเท่าไหร่นะ ร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบก็ยังมีราคาถูกไหม เนี่ยแล้วเกิดเจองานหัวอย่างตัวเมื่อกี้ซาร่าร้อยแปดสิบสองร้อยก็ทำราคาได้ ต้นทุนยี่สิบบาทขายร้อยแปดสิบลูกค้า ให้คิดกำไรเล่นๆ ให้คิดกำไรเล่นๆเนาะๆ <coughs> กำไรบาน เราไม่จกตานะลูกค้านะเราไม่จกตาเราขายแบบตรงไปตรงมา เราเน้นเลี้ยงลูกค้าเราไม่ได้ขายครั้งเดียวลูกค้าหายไปเลยนะ เราเน้นเลี้ยงลูกค้าอยู่แล้วเพราะเราเป็นคู่ขายกันถ้าลูกค้าอยู่ได้เราก็อยู่ได้เหมือนกัน นี่เลย ได้ได้ได้ โอเค วิ Kingsman ใครเคยดู Kingsman นะลูกค้านะ
ว่าเหมือนเลย
เหมือนเซอร์ไหม
เซอร์วัน
เซอร์เบอร์อุ้ยน้องฟ้าใส่ได้ตรงนี้น้องฟ้าใส่ได้ งานผ้าทวิตผ้าคอตตอนมีปนมีคล้ากันไปพี่
แบรนด์โกโจ
นี่ โอ้ยตัวนี้ ของแท้ ผ้าถัก ไม่ต้องออก นี่เลย หูตัวนี้สวยอะแล้วดูเป็นงานป้ายห้อยแบบนี้ลูกค้า ให้ดูเนื้อผ้าอะป้ายอะ สวยมากเลยอะ สวยสุดๆ ทำราคาได้พี่ทำกำไรได้บอกเลย ไม่จกตาแน่นอน ซื้อขายกันอยู่ยาวๆลูกค้าไม่จกตากันแน่นอนจ้ะ ใครอยากรับลูกรีวิวพิมพ์ สามห้าหนึ่งเข้ามาได้เลย แหมต้องเหลือกตาขึ้นไปมองน้องแอดมินตลอดเลย ใครอยากรับลูกรีวิวพิมพ์สามห้าหนึ่งเข้ามาได้เลยจ้ะพี่ รหัสสินค้า วาย ซี สามห้าหนึ่ง แจ็คเก็ตบวก blazer แฟชั่นหญิงลูกค้า น้ำหนักแปดสิบกิโลราคา สี่พันห้าร้อย เป็นราคาโปรด้วย <coughs> ราคา สี่พันห้าร้อย ลูกค้า เป็นราคาโปรด้วยนะ ใครรับลูกรีวิวมีส่วนลดให้ด้วยโอนชำระภายในไลฟ์มีส่วนลดให้ห้าร้อยบาทเท่ากับกระสอบเนี่ยพี่พี่ได้ไปในราคา สี่พัน สี่พัน เท่านั้นคิดดูสูตรที่ไหนตัวยี่สิบสองบาทไม่มีหรอก มีที่นี่ที่เดียวลูกค้า ซักรีดตีฟูทำราคาได้บอกเลย แล้วบางตัวผ้ามันแบบ <coughs> เข้าไปพวกผ้าที่นินผ้าอะไรเงี้ยลูกค้าเรื่องขึ้นขุยอ่ะมีแน่นอน อ่ะพูดแบบตรงไปตรงมาเลยเรื่องขึ้นขุยมีแน่นอน แต่ทำความสะอาดได้ซ่อมง่าย <coughs> ตอนนี้ยังไม่เจอนะแต่ถ้าแอดมินเจอแอดมินยกให้ดู ยกให้ดูเลย แต่หยิบใส่กล้องให้ดูเลยว่าสินค้าขึ้นขุยเป็นยังไง แต่สามารถซื้อเครื่องตัดขุยในแอปต้มได้ทำความสะอาดได้เครื่อง เครื่องตัดขุยหลักสิบ โอเค โอ้โห ตัวนี้ <coughs> ดูตัวนี้จ้าลูกค้า นี่เป็นซับในสวยๆเลยนะแบบนี้ลูกค้า สวยนะลูกค้านะ สูทอะใส่ได้หลายโอกาสเลย งานแต่งงานอะไรเงี้ย <coughs> ใช่ตัวสั้นตัวยาวก็มีปนกันไปแต่หลักก็คือจะเป็นตัวสั้นใช่ไหม เวลาเรายืนแบบยืนตรงๆเนี่ยถ้าเกิดเราติดกระดุมปุ๊บมันไหล่เรามันจะดูกว้างไงมันจะดูเป็นทรงเพิ่มความมั่นใจตัวเองได้ โอเคงานก็จะประมาณนี้เลยลูกค้า ลูกรีวิวยังว่างใครอยากรับลูกรีวิวพิมพ์สามห้าหนึ่งเข้ามาได้เลย สามห้าหนึ่งพิมพ์เข้ามาได้เลยจ้ะ ลูกรีวิวยังว่างสำหรับรหัส วาย ซี สามห้าหนึ่งเนาะ วาย ซี สามห้าหนึ่งเป็นแจ็คเก็ตบวก blazer แฟชั่นหญิงน้ำหนักแปดสิบโล ไม่ใช่ร้อยโลนะจ๊ะพี่ลูกนี้ไม่ใช่ร้อยโลนะเป็นน้ำหนักแปดสิบโล เป็นงานเกาหลีเนาะ อ่ามอร์แกน มอร์แกนเห็นไหมลูกค้า มอร์แกนมีออกมอร์แกนมีให้ทำราคามีให้ลุ้นเลย อ่ะ คนเกาหลีจะรู้จักแบรนด์นี้กันดีแล้วงานสวยมาก <coughs> โดลูกค้าขนาดเป็นงานผู้หญิงอะ ขนาดเป็นงานผู้หญิงอะลูกค้า ดูไซส์เขา ดูไซส์เขาดิ ไซส์เขาดีนะ ถ้าพูดถึงงานสูทตัวนี้ลูกค้าไซส์จะออกตั้งแต่ S ถึง สอง เอ็กซ์ แอล เลย <coughs> สาวอวบใส่ได้สาวตัวเล็กใส่ได้เหมือนกัน อย่างที่แจ้งไว้ตลอดกลัวลูกค้าฟังไม่ทัน ด้วยความที่เขาเป็นผ้าแบบ blazer อะ ผ้าบางๆงานลำลองเงี้ยลูกค้า ราคามันไม่แรง พอมันเป็นงานลำลองใช่ไหมงานบางๆราคามันไม่แรงแล้วลูกค้าก็สามารถจับต้องกันได้ พ่อค้าไม่ขายสามารถทำราคาได้เพราะว่าลูกค้าเราสามารถจับต้องได้ไงราคามันไม่แรงเกิน แต่ถ้าไปเห็นชุดสูทจริงๆตัวอะไร <coughs> ชุดหนึ่งก็เออถ้าเกรดดีๆก็ขึ้นพันนะหลักพันเลย โอ้โหตัวนี้ ของแท้ ขอดูข้างหลังหน่อยหันหลังให้ดูหน่อย พี่
อือหือ
เป็นแต่งแฟชั่นน่ะ เป็นแต่งแฟชั่นแบบเนี้ย โอเค งานก็จะออกเป็นงานประมาณนี้เลยลูกค้า ว าย ซี สามห้าหนึ่ง แจ็คเก็ตบวก blazer แฟชั่นหญิงน้ำหนักแปดสิบกิโล ราคาโปรโมชั่นจัดอยู่ที่ตอนนี้จัดอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย พี่ สี่พันห้าร้อย นะจ๊ะ มีส่วนลดลูกรีวิวให้สามร้อยแต่ถ้าเกิดพี่สามารถโอนชำระภายในไลน์ได้น้องมีส่วนลดให้ห้าร้อยบาทเท่ากับกระสอบเนี่ยพี่จะได้ไปในราคาเพียง สี่พัน บาทเท่านั้นพี่ สี่พัน บาท
สีดำมันไม่มีเลย
หารจำนวนตัวแล้วตกตัวยี่สิบสองบาทมีที่ไหนพี่สูตรลำลองตัวยี่สิบสองบาทพี่ลองตีราคาคร่าวๆไปตีกำไรที่พี่จะได้รับคร่าวๆไป ราคาดีไหมถามใจเธอดู
โอ้ย
หุย นี่เป็นงานแต่ง detail เก๋ๆแบบนี้มีเยอะเหมือนกัน <coughs> อะไร
เอามา
อยู่ไหน
ที่ถืออยู่
อ๋อ นี่ นี่ เสือดาวหิมะอีกแล้ว
เดี๋ยวแอดมินจะใส่ให้ดูนะฮะ
โอ้มีปริลูกค้า ลูกค้าที่เอฟลูกรีวิวกระสอบนี้ไม่มีโอกาสที่ใส่ตัวนี้ต่อแน่นอนถ้าแอดมินใส่ให้ดู
ดูดีนะกุชชี่นะ
ดูดีๆนะ กุชชี่ ปลอมแท้ก็ต้องไปลุ้นกันเอาลูกค้า ลูกค้าไปลุ้นเอาเองได้อุ๊ย ผ้ากำมะหยี่เหรอหรือหนังอะ เนื้อผ้าดีมากนะลูกค้านะ นี่แล้วดูแต่งเพชรแบบเนี้ย งานวิบวับ ไฟรถไฟหน้ารถส่องนี่แสบตาแน่นอนบอกเลยว่าเดินข้างถนนตอนกลางคืนรถไม่ชน งานสวยๆเก๋ๆแบบนี้ลูกค้า ร้อยแปดสิบใช่ไหมร้อยแปดสิบถึงสองร้อยเลย จำนวนตัวเขา ด้วยความที่เขาเป็น blazer ราคาจับต้องได้ พ่อค้าไม่ขายสบายใจได้แน่นอนกลัวว่าแบบงานสูทลูกค้า ลูกค้าจะมองว่าราคาแรงหรือเปล่าราคาไม่แรงนะลูกค้านะ <coughs> ต้นทุนตกตัวยี่สิบสองบาท ถ้าแอดมินเป็นพ่อค้าแม่ขายนะคิดว่าแอดมินแอดมินจะขายตัวอะไรอะ ตกต้นทุนตัวยี่สิบสองบาทขายตัวอะไรเอ่ยแอดมินพี่แฟก
อ่าสักแปดสิบอ่ะก็ซื้อมือสองไป
โอ้แปดสิบร้อยยี่ร้อยห้ามีราคาทำกำไรได้ลูกค้า มีที่ไหนอะสูตรตัวยี่ยี่สิบยี่สิบสองบาท ที่ sabuyorder ที่เดียว ไม่จกตาบอกเลยลูกรีวิวยังว่าง <coughs> ใครอยากรับลูกรีวิวพิมพ์สามห้าหนึ่งมาได้เลย พิมพ์สามห้าหนึ่งเข้ามาได้เลยจ้ะพี่ <coughs> มีส่วนลดลูกรีวิวให้ ห้าร้อยบาท ขออนุญาต เฮ้ยเหมือนไอ้นี่เหมือนกันนะ เคยดูหนังจีนไหม หวังเฉาหมาฮั่น นี่เลย โอเคสำหรับงาน วาย ซี สามห้าหนึ่ง เป็นแจ็คเก็ตบวก blazer หญิงแฟชั่นลูกค้า งานก็จะออกเป็นประมาณนี้เลย มีแร็กร้านด้านหลังปรับทรงตามสไตล์สูทตามสไตล์โค้ทเลย ตัวยาวตัวสั้นก็มีปนมีคลากันไปลูกค้า นี่ <coughs> เท่ไหมเป็นกระดุมทอง detail แต่งกระดุมทองแบบนี้เก๋ๆดูหรูหรา ดูเลอค่า นี่
อ่านี่ใช่ตัวนี้
นี่ไงก็จะออกเป็นประมาณนี้เลย แล้วสสีก็ไม่ได้มีแค่สีแบบเข้มๆนะอะไรอ่ะ
อ่านไม่ออก แต่เป็นแบรนด์แบรนด์อะไรสักอย่าง
อุ้ยแบรนด์อะไรอ่ะ
มันเป็นแบรนด์แต่อ่านไม่ออก
คุ้นมากเลย
ใช่
<coughs> ลูกค้าคนไหนรู้จักนะสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ สามารถคอมเมนต์มาคุยมาบอกกันได้นะลูกค้านะ แอดมินขอโชว์ตัวในราวสักหน่อย เราจะเริ่มที่งานสีออกเข้มๆก่อนแล้วกันอ่ะ ขออนุญาตโชว์ตัวในราว นี่เลย งานก็จะออกเป็นประมาณนี้ <coughs> ลูกรีวิวยังว่างนะครับใครอยากรับลูกรีวิวพิมพ์ สามห้าหนึ่งเข้ามาได้เลย สามห้าหนึ่งพิมพ์เข้ามาได้เลยพี่ หรือใครอยากรับลูกใหม่ก็สามารถทักสอบถามหลังบ้านได้เลย ตอนนี้สินค้ามีในสต็อกอยู่นะลูกค้านะ รหัสสินค้า วาย ซี สามห้าหนึ่ง เป็นแจ็คเก็ตบวก blazer หญิงงานแฟชั่นนะลูกค้าน้ำหนักแปดสิบกิโล ราคาตอนนี้จัดโปรอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้น สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นลูกค้า ลูกรีวิวมีส่วนลดให้สามร้อยบาทนะจ๊ะ และแจ้งไว้ <coughs> โอเคประชาสัมพันธ์ตอนนี้จะเป็นระบบดูดอัตโนมัตินะลูกค้านะ ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดหรือการ ซี เอฟ สินค้าผ่านไลฟ์สดหรือว่าจะเป็นการเปิดจองสินค้าวันตู้เข้าก็จะเป็นระบบดูดอัตโนมัติ เราจะมีโค้ดพิเศษก็คือ อ่าน้องเอมินยกตัวอย่างอย่าง วาย ซี สามห้าหนึ่ง ตัวนี้ถ้าเกิดลูกค้าคนไหนสนใจลูกรีวิวก็คือจะพิมพ์สามห้าหนึ่งเฉยๆเข้ามาถูกไหม <coughs> พิมพ์สามห้าหนึ่งเข้ามาปุ๊บแล้วถ้าเกิดลูกค้าคนแรกที่พิมพ์เข้ามา ระบบดูดอัตโนมัติก็จะสรุปยอดแล้วก็ส่งเข้าไปในแชทของคุณลูกค้าที่ทักเข้ามาคนแรกให้ ให้เข้าใจคร่าวๆแบบนี้ก่อน จะไม่มีการกักของไว้ให้ลูกค้าหรือว่าอะไรใดๆก็แล้วแต่นะจ๊ะ เราซื่อตรงกับลูกค้าตลอดไม่ว่าคุณจะซื้อหนึ่งลูกสองลูกสามลูก เราจะให้สิทธิ์ลูกค้าทุกคนเท่ากันหมดโอเคเนาะ งานก็จะออกเป็นประมาณนี้เลยพี่สำหรับงานสูทแจ็คเก็ต blazer แฟชั่นหญิง น้ำหนักแปดสิบกิโล อ่า โอเคสำหรับวันนี้ลูกรีวิวสี่ลูกที่แอดมินไลฟ์ไปจะมีบอนไซสองลูกใช่ไหม อะไร จะมีงานบอนไซสองลูกลูกค้า สักครู่นะจ๊ะ จะมีงานบอนไซสองลูกเป็นรหัส บี เอส เอ ห้าสี่ เป็นโค้ดแฟชั่นน้ำหนักร้อยกิโลราคา สองพันเก้าร้อย กับ บี เอส เอ หนึ่งหก กางเกงลำลองชายขายาวน้ำหนักเก้าสิบกิโลราคาเต็ม ห้าพันห้าร้อย จัดโปรอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย ลูกค้า แล้วก็ วาย ซี สามห้าหนึ่ง รหัสนี้เลย เป็นแจ็คเก็ตบวก blazer แฟชั่นหญิงลูกค้า ราคา สี่พันห้าร้อย แล้วก็แบบสุดท้ายเป็น วาย ซี สามศูนย์หนึ่ง เอฟ จะเป็นเอ่อ เสื้อไหมพรมบางแขนยาวน้ำหนักเป็นสิบโลเหมือนกัน และเน้นย้ำไว้ว่าทุกกระสอบลูกค้าทุกกระสอบรีวิวมีส่วนลดให้สามร้อยบาท ทุกกระสอบรีวิวมีส่วนลดให้สามร้อยบาทสำหรับช่วงเช้าในวันนี้ก็ จะเจอกับแอดมินตะวันได้เป็นแบบเออพอปากหอมคอกัน พูดคุยได้พอสนุกพอได้ร้อนพอได้ได้เหงื่อเนาะสำหรับช่วงบ่ายจะเป็นรายการไหนหรือว่าแอดมินคนไหนก็สามารถรอติดตามกันได้ลูกค้าสำหรับช่วงเช้านี้แอดมินขอตัวสวัสดี ลาไปก่อน